ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อื้อหือเหนียวเหนอะแน่นอน
ชิบหายละทุกคน พี่สร้างเรื่องพี่ทำโค้กหก
เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วมึงแก้วที่สองอะนะ
ทุกคนช่วยด้วย พี่ทำโค้กหกเต็มกระเป๋าหมด ไม่สนลูกใคร ชิบหายละ
โอ้ยการ์ด
ทุกคนแป๊บนึงนะ เวรกรรม ตอนรับ birthday ไหมล่ะ รถ บี เอ็ม เปียกสะบัด
โอ้โหมึงมึงแล้วเปียกเป็นโค้กอะเหนียวแน่นอน
เราต้องเอารถไปล้างปะ
โอ้โหใช่ดิรออะไรมึงมึงลงที่เดิมสองสองสองทีสองแก้วอะ
ทุกคน เฮ้ยอย่าบ่นดิ วันนี้มันเกิดการ์ดนะ
ทำไมอะวันเกิดก็เป็นวันปกตินั่นแหละการ์ด
จบ ขำอะไรกัน
วันเกิดเราต้องโทรหาแม่โทรหาแม่ยัง
ยังเลย โอ๊ย เปียก เปียกสะบัด
เฮ้ยต้องมา happy birthday เกตด้วย
เออฝาแฝดพี่การ์ดนะทุกคนวันนี้ พี่เกดน้อยใจละ
เออต้อง happy birthday เกตด้วยเดี๋ยวเกตงอนใครอยากดูหน้าเกตวะ
โอ้ โห เปียกหมดเลย
การ์ดมึงไปบอกดิบอกว่าแฟนคลับอยากดูหน้าแฝดเปิดหน้าได้ไหมนิดเดียว
ไม่หรอก ไม่ได้หรอก
ไม่ก็บอกว่าอะไร
เกดก็จะบอกว่า ไม่ได้
ไม่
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 <laughs> ทุกคนพี่เช็ดอยู่แบบ เอาเหอะเปียกสะบัด
เปียกเหนียวด้วยมึงรอแห้งก่อน
เหนียว โคหก
สองสองแก้วอ่ะ
สองแก้ว
เมื่อเมื่อเมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วแม่งก็ทำหกที่เดิมแก้วเดิม
ตอนแรกหกไปแล้วแก้วหนึ่ง ตอนนี้หกเหมือนแก้วหนึ่ง
เหมือนเดิม
หก
เฮ้ยอย่ามาเอายี่มาเช็ดขาทำไม
เองเปียกไหม
เหนียวเลย
เออ เหนียวหมดเลย อ่ะ พอละ เหนียวมือด้วยเหนียวหมด ให้หมด
เหนียวตั้งแต่ไก่อะมึงจกอะทำไมตัวกูแน่นอย่างเลยไม่เอาอย่าหันกล้องมา
มึงอ้วนไง ขอดูด้านพี่ซุนหน่อย
เสื้อมันไม่ดี
ซอเกิดราศีอะไร ซอเกิดราศีเมถุน
เมถุนคือราศีอะไร
ก็เมถุนไง
เออคือราศีอะไรอะกระต่ายเหรอ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ชิบหายละ อื้อหือซีลิน ยังเหนียว
ดีออมึงกูก็เหนียวมึงอะทำหกใส่
จริง
มีแหนมเอาแหนมปะ
แมว ตอนนี้เซ็งอ่ะ เพราะมันเหนียวอ่ะ <laughs> มันเพิ่งไปล้างรถมาไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่เพิ่งล้างแล้วมึงก็เพิ่งทำหก
จบ ราศีเดียวกัน คนเกิดราศีนี้ เฮ้ย มันเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ แบบคนเกิดราศีไหน แล้วจะมีบุคลิกหรือว่านิสัยอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นราศีนั้นอะ
ไม่มีทาง
ทำไมอะ
ก็มึงฟังนะหนึ่งปีอ่ะมีคนเกิดกี่คน
ไม่แต่มันก็จะต้องมี
หนึ่งปีหนึ่งปีอะแสนคนสมมติแสนคนใช่ไหมมันก็คือ
มันมัน
confirmation bias ไงสมมติคนเกิดในปีนั้นก็จะราศีเดียวกันหมดถูกปะ
อืม
ก็เท่ากับว่าจะมีหนึ่งแสนคนที่แบบมีราศีเดียวกันหมดฉะนั้นหนึ่งแสนคนนะไม่มีทางที่ใส่เหมือนกัน
ราศีอยู่ที่อันนี้ อยู่ที่เดือน
อ้าว
อยู่ที่เดือนเกิด
นั่นแหละ อ่ะถ้าเป็นเดือนก็เหลือเดือนละหมื่นฉะนั้นหมื่นคนที่จะมีนิสัยเหมือนกันอ่ะที่เกิดพร้อมกันและนิสัยเหมือน
คล้ายๆก็ได้อะ
มันก็ไม่มันก็ต้องมีคนที่แตกต่างกันอยู่แล้ว
ไม่แต่มันก็จะต้องมีแบบอะไรสักหนึ่งอย่างใช่ไหมทุกคน
ไม่อันนั้นก็ใช่อันนั้นก็คือ confirmation bias ไงในทาง stat ก็คือจะ
เสื้อพี่ซุงหด
เออใช่เราจะพยายามหาจุดเชื่อมโยง
ขอบคุณครับ สุขสันต์วันเกิดครับ สุขสันต์วันเกิดครับ สุขสันต์วันเกิดสำหรับทุกคนวันนี้ที่เกิดวันนี้ด้วยนะคะเรามันเป็นสมาคมคนน่ารัก
คนเกิดวันนี้อ่ะ
คนเกิดวันนี้ก็เราเป็นคนเกิดเดือนนี้ดีกว่า Happy Birthday เผื่อคนเกิดเดือนนี้แล้วกัน
การมันเข้าข้างอ๋อวันนี้วันนี้ก็ลุงวันนี้ลุงมอไซค์ก็
กรกฎาคม วันนี้คุณลุงก็เกิดหนึ่งกรกฎาคม
ใช่ลุงเกิดเมื่อวาน
ใช่พรุ่งนี้เพื่อนกูเกิด
การเป็น ใคร
สามกรกฎาคมเพื่อนกูชื่ออลิส
ใครนะ
ชื่ออลิสอลิส
ไม่รู้จัก
เป็นเพื่อนมัธยม จริงๆตอนนี้อยากตามหาเพื่อนอนุบาลมากเลยนะ
อันโรงเรียนอะไรก่อนมึงประกาศเลย
เออ
ฝากแคปแล้วลงด้วยการ์ดตามหาเพื่อน เอาแบบเพื่อนที่แบบจำได้วีรกรรมเอาวีรกรรมที่แบบเราจำเพื่อน
หาวเป็นหาว
อ๋อเป็นเหาแล้วก็หยิบเหาเพื่อนมาใส่หัวตัวเอง
กูเป็นหาว เล่าให้ฟังใครเคยเป็นเหาบ้าง มีใครเคยเป็นเหาบ้าง เมื่อวานสนุกไหมครับซอสสนุกครับ อยากแบบหาเงินได้เยอะอะอยากปิดทั่วประเทศเลย
เมื่อวานเขาบอกมอเตอร์มอเตอร์ร้อนเล่นจนรอบแบบ
<laughs> อยาก จริงเหรอ
<laughs> เออต้องพักเครื่องสิบนาที
หนูเคยเป็นเหา เคยเป็นเป็นเหาปะเคยเป็นเหาไหมเหาที่มันแบบ
เป็นตัว
ตัวตัวเล็กๆอะเป็นตัวมีแม่เหาพ่อเหามีลูกเหามีไข่ฝ่อ เออเมื่อก่อนอะตอนตอนเมื่อเมื่อก่อนเขายังไม่ได้แบบยัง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 ไม่มีวงการนี้เยอะมาก
รักษา
ย้อมผมหรือรักษาหรืออะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนพี่ก็จะเป็น feel แบบ ตอนอยู่ปหนึ่งจำได้เพื่อนเป็นเหากันเยอะมาก
เออ
เริ่มแรกอะมันจะเป็นเหากันประมาณสองสามคนทีนี้เหามันจะลามไงเออสมมติว่าถ้าเราไปนั่งใกล้คนนี้ใช่ไหมเหามันก็จะกระโดด
ติด ไม่แค่นั่งแค่นั่งใกล้มันกระโดดเหรอ
ใช่แค่นั่งใกล้มันก็จะกระโดดแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วอีกอีกวันหนึ่งตื่นมาเราก็จะเป็นเหาทีเนี้ยปรากฏว่าเพื่อนเป็นเหากันหมดเลย
เออ
มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นกระแสอะเอ้ยคนนี้ก็เป็นคนนี้ก็เป็นแล้วพอเสร็จปุ๊บใช่ปะพอคุณครูอาจารย์สอนอะไรเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมี
เทนเป็นเทน
ฟ้าร้องอีกละมันก็จะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่แบบอ่ะหาเหาต่อเอาหวีเสนียดอะมาหวีแล้วก็เออแล้วก็เอา
หวีเสนียด
เอ สี่ มาลองแล้วก็แปะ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 
อ๋อคำด่าเสนียดคือคือมาจากเหาเหรอ
อ่ะพอเสร็จปุ๊บใช่ปะเราก็แบบเฮ้ยเฮียกูแบบไม่ได้เป็นเหาไง เออแล้วแล้วแล้ว
รอดรอดอยู่กี่คน
รอดอยู่ไม่กี่คนเป็นกันเกือบทั้งห้องเลยปรากฏว่าพี่ก็โอเคงั้นฉันอยากฉันอยากเป็นเหาอ่ะ
กลัวเป็นแกะดำ
กลัวเป็นแกะดำเพราะว่าเพื่อนมันเหมือนเป็นฮิตกันไงก็เลยแบบอ่ะเอาตัวไปอยู่กับคนที่เป็นเหาหน่อย
แล้วทำไงก็เดินเข้าไป
ก็ก็เดินเข้าไปนั่งอยู่กินข้าวด้วยทำอะไรด้วยสักพักเนี่ยกูก็เลยติดเหาเพื่อนมา